ท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขันไทยลีก 2 นะครับคู่ระหว่างอยุธยายูไนเต็ดพบกับชัยนาทฮอร์นบิล แข่งขันที่สนามกรุงศรีสเตเดียมนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดี๋ยวมาชมรายชื่อ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันเลยนะครับจากทางอยุธยาก่อนนะครับอยุธยาครับหมายเลข 7 ครับ กิตพรหม ปอกแขนกัปตันทีมด้วยครับสำหรับกิตพงศ์ บอลมาหน้าประตูของชัยนาทฮอร์นบิลแต่ลูกนี้ก็ไม่มีใครครับ น่าเสียดายครับจะมีสูตรไหมครับ ภาสกร ยึก กิตผมเปิดเข้าไปด้วยซ้ายอันเดหลุยได้ขึ้นคนเดียวเลยเป็นบอลของทาง ชัยนาทฮอร์นบิลลูกนี้หลุดมาหู โล่งๆและเรียบร้อยเลยครับ หลุดลูกนี้ก็เป็นประตูสิครับ เป็นทางด้านชัยนาทฮอร์นบิลครับยิงขึ้นนำทางด้านอยุธยายูไนเต็ด1-0ครับและมาดูชมลูก ภาพช้าลูกนี้ก็โหยิงสวนตัวภูวดลเข้าไปเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ กิตพรม กับสองคนนี้เขายืน อยู่ที่บอลทั้งคู่อยู่แล้วแต่รอบนี้ก็เป็นกิตพรมเล่นลูกสูตรโอ้โหแปรด้วย แปรด้วยขวาลูกนี้ครับ ดูรีเพย์แปรด้วยขวาลูกนี้ต้องบินปัดไปเลยครับแหม เปิดเข้าไปแบบโอ้โหได้ขึ้นคนเดียวโอ้แกขึ้นเก่งจังครับจูมันโดนตันข้างหลังก็ ผู้ตัดสินจะว่าอะไรครับ บาสกรก็ไปเอาคืนครับ ผู้ตัดสินก็มองว่าต้องเหลืองเลยครับ ผู้เล่นของชัยนาทก็ต้องเข้ามาโวยครับว่าเขาบอลอย่างนี้ ก็เดี๋ยว พักกันสักครู่ครับเดี๋ยวจะกลับมาชม ผม กิจผมทำท่าเปิดและภาสกรขอมั่งครับลูกนี้ปั่นเข้าไปโอ้โหบอลเล่ลูกนี้ ดูครับรีเพย์ลูกนี้ ฝั่งจำ เล่นสั้นแล้วครับลูกนี้โอ้มีสูตรอีกแล้วมูซ่าซาโนใส่ขวาลูกนี้ก็ แรงข้ามคานไปครับผมหยอดขึ้นไปลูกนี้นรากร เก็บบอลลงได้ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหแล้วตัดกลับมาเป็นอยุธยายูไนเต็ดครับ ทำประตูตีเสมอไปได้ครับสำหรับซูคิดครับโอ้โหชูคิดเพิ่งลงมาด้วยครับ ลูกนี้ เป็นลูกเปิดมุมเข้ามา โขกลูกนี้ครับบอกแล้ว
ผม กิจผมเปิดขึ้นหน้าไป ผู้ เกศักดิ์ออกมาไม่ดีตรงนี้อ๋อ เป็นนักผู้ตัดสินเป่าให้ฟาวล์ของ ชัยนาทครับตรงนี้
แล้วครับลูกนี้ บอลมา ภาสกร ภาสกรครับ ทำฟาวล์ก็ผู้ตัดสินเป่าหมดเกมนะครับเป็นทางด้านชัยนาทฮอร์นบิลครับ บุกมาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปได้2-1ครับ เป็นการ เก็บ3แต้มไปได้ครับก็